ไม่ลอยนะไม่ลอยนะครับนะเจ้าของเครื่องบอกว่า ให้ผมย้ายนะย้ายไมค์ลอย ย้ายจากตัวนี้เอาไส้ในของตัวนี้มาใส่ตัวนี้เนี่ย แล้วผมก็ถามว่าย้ายทำไม นะครับบอกไมค์มันมาจากคนละที่ตัวนี้ขอมาเลยนะ ได้มาตัวนี้อยู่แล้วนะมันไม่เท่ไม่เท่ มัน ตัวนี้มันหลุดนะมันหลุดมันเกลียวมันสั้นอะไรเงี้ยนะครับ มันสั้นแล้วเนี่ยก็เลยเกิดการว่า เอ๊ะ มันน่าจะเท่ซะหน่อยนะครับก็เลยเนี่ยตัวนี้เครื่องมันพัง เขาก็เลย อยากจะได้ body มันนะครับ เนี่ยนะ บอกว่างั้นนะ โอ้มัน เกลียวมันหมดสภาพแล้วนะครับนะตรงนี้ มันหลุดบ่อยนะครับหลุดบ่อยไม่เท่โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ไมค์รุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้ โอ้หลุดอย่างนี้เนาะ ใช่ไหม โอ้ผ่านการใช้งานมันยาวนานนะครับไอเนี่ยไอตรงไฟตรงนี้ก็หายไปนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวนี้ก็คงจะไม่ใช่อะไรที่มันจะต้องยุ่งยากมากมายนะครับ สีตรงนี้หลุดเนาะ ตัวนี้ยังสวยอยู่เลยโอ้ไม่น่าเลยถึงจะเปลี่ยนนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนก็แค่เราหมุนน็อตอะไรพวกนี้ออกเนี่ยตรงนี้นะ ตรงเนี่ยตรงสวิตช์มันเนี่ย นี่เนาะ นั่นอ่ะมันก็หลุดออกมาอย่างเงี้ย นะครับเห็นไหมโอ้โหเนี่ยหลุดออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไส้ในมันไปใส่ตรงนั้นหมุนออกมาอย่างเงี้ย ง่ายไหมครับง่ายมากเลยเนี่ยทำให้ดูแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้โหจะจบแล้วนะเนี่ยมันจะเสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมครับโอ้ เนี่ยได้มาแล้วเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยมีฝุ่นมีอะไรบ้างเนี่ย มีฝุ่นอยู่นะมีฝุ่นค่อยปัดค่อยปัดตัวนี้น่าจะเอาเนี่ยจะเอาตัวนี้เนี่ยสีฟ้านะครับ795อย่างเงี้ยนะอยู่นี่นะตัวนี้มัน อย่างเงี้ยมันจะได้ไหมเนี่ยร้องไปร้องมาดูดปากเลยได้เนี่ยพี่ซบเวอร์เลยได้ดินะครับไม่ใช่ดูดปากนะครับ <laughs> ตัวนี้มันจะทิ่มแทงปากนะครับเนี่ย โอ้ ว่ากันไปตัวนี้มันก็จะหลุดเหมือนกันละมั้งนี่มันเกี่ยวนะอีกไม่นานก็หยุดใช้เรื่องใช้แล้วล่ะ นะครับนี่ ย้ายเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนี่นะครับ ตัวนี้หลุดออกมาไหมหลุดออกมาเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนั่นน่ะ แล้วทีนี้เราก็เลือกเอาชิ้นส่วนตัวไหนที่มันดีที่สุดนะครับ สวยสวย ดีที่สุดนะ ตัวไหนสวยตัวไหนสวย โอ้ตัวนี้มันเป็น มีเนียมอยู่นะครับนะอลูมิเนียมนะครับนะ โอ้ อยู่นี่ แล้วทีนี้ก็ นี่ น็อตเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ตัวไหนจะเอาวะเนี่ย จะเอาตัวนี้นะโอ้ตัวนี้ไม่เอานะตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอา นี่ตัวนี้ไม่เอาเนี่ยเอาออกไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะลืมนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาเลือกดูชิ้นส่วนว่าตัวไหนมันสวยเขาบอกว่าตัวนี้มันสวยตัวนี้มันเกลียวดีตัวนี้มันพังแล้วเอาแยกไว้แยกไว้ตัวไหนมันไม่ดีแยกไว้ก่อนนะครับตัวไหนไม่เอาเอาไปที่อื่นก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหลงกันนะครับนะ ทีนี้ก็เหลือแต่ชิ้นส่วนที่เราจะใช้แล้วทีนี้ นี่เห็นไหมครับ ก็ประกอบเข้าไปแต่ก่อนประกอบเข้าไปปัดฝุ่นหน่อยนะครับ ว่าตัวนี้มันเป็นที่เกลียวไหนนะไอ้ที่มันหลุดดูนะเพื่อนนะ โอ้ตัวนี้ก็แน่นนะครับนะ ตัวนี้ก็แน่นอยู่นะครับนะ ก็แสดงว่าในส่วนนี้เนี่ยมันเสียที่ ไอ้ตัวนี้สินะครับไอ้ที่เราเห็นมันหลุดๆบ่อยๆเนี่ย ตัวนี้มันเสียสิใช่ไหม ไหนไหมไม่ได้การเลยโอ้มันเสียที่ตัวนี้เลย เดี๋ยวลองหัวตัวนี้หน่อยหนึ่งเกี่ยวไหมโอ้นะครับนะ โอ้นะครับนะจริงๆด้วยนะครับนะเสียที่ตัวนี้นะครับนะโอ้เจ้าเลยอันนี้น้ำหนักมีน้ำหนักนะครับ นี่ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่จะทำการเปลี่ยนแล้วเอาไปใช้เนี่ยคุณจะได้อะไรสำรอง2หัวเลยเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันจะหมุนได้แน่นดี ผมก็คงจะต้องปัดฝุ่นทำความสะอาดก่อน แล้วทีนี้ค่อยมาประกอบเข้าไปนะครับมันเป็นแบบนี้เห็นไหมครับแบบนี้ก็เป็นงานได้เหมือนกันนะนี่นะ มันเจองานแบบนี้เลยเท่จริงๆในชีวิตผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวปัดฝุ่นทำความสะอาดก่อน เอาอะไรมาปัดฝุ่นก่อนเนี่ยฝุ่นมันเยอะหน่อย เนี่ย <coughs> นี่ไงนี่ไงนี่แบบนี้ปัดฝุ่นแบบนี้ปัดฝุ่น ปัดฝุ่นก็เอาฝุ่นออกจากแปรงเนี้ยแปรงกับห้างทางนี้ ประมาณนั้นเลยครับ ปัดฝุ่นหน่อยก็ได้การละนะครับนะ ได้การละ อุ้ยทำไมมันจะง่ายอย่างนี้นะหนักเห็นไหมโอ้โหเลยครับ เลือกน็อตสวยๆหน่อยนะครับ <laughs> ปัดฝุ่นแล้วก็เลือกน็อตสวยๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวนี้สวยงามนะครับนะ เห็นไหมครับเพื่อนอุ้ยแบบนี้ก็ มีได้ทำนะนี่นะมันไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีได้ทำนะนี่ไอ้แบบเนี้ยนะครับเพื่อนก็จะเจอแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับนะ แบบผมทำเห็นไหมโอ้เห็นไหมนี่เห็นไหม โอ้ยตูดมันนะเนี่ย เห็นไหม โอ้ใหญ่มันปีนเกลียวได้ไหมน้องใหญ่มันปีนเกลียวได้ แล้วมันทำยังไงวะจริงๆมันต้องหมุนด้านนี้เข้าก่อนนะนี่นะ ดูโอ้เห็นไหมปีนเกลียวนะ <laughs> ปีนเกลียวนะ โอ้ ไม่เป็นไรนะครับมันยังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่นั่นครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลยนี่ทำความสะอาดแล้วก็จะชัดเจนสวยงามแบบนี้เพื่อนอยากจะล้างสวิตช์ไหมล้างสวิตช์ก็ฉีดได้ สักหน่อยนะสักหน่อย นี่เห็นไหมเจ๋วจริงๆเลยทีนี้ก็เป่าหน่อยเป่าหน่อย เป่าน้ำมันอะไรออกสักหน่อยนะโอ้ จะเยิ้มนะเนี่ย สวยงามสวยงาม ยักสวยบ่สวย สวยอย่างเดียวนะครับนะ ถ้าประกอบอย่างนี้ไม่ใช่นะเพื่อนมันผิดข้างนะครับนะต้องอย่างนี้ครับนะ โอ้ย <laughs> เขาหูอยู่ดอกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับไม้ตัวนี้เริ่มสวยแล้วเลือกน็อตเลือกน็อต ตัวสวยๆหน่อยเนี่ยสวยแล้วนะครับนะ เพราะว่าลูกค้าจะใช้ตัวสวยๆเนี่ยครับนี่เห็นไหมตัวนี้ก็บีบๆลงหน่อยสวยงามแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอแล้ว น่าเห็นไหมครับ นี่แบตยังไม่ใส่นะครับนะ ทีนี้ เอาตัวที่มันพังล่ะครับตัวที่มันพังก็ประกอบไว้เหมือนเดิมมันคือกันนะครับนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลองว่ามันจะดังไหม เครื่องรับมาอยู่นะครับ เดี๋ยวประกอบตัวห่างนี้ไปกันนะ โอ้ยห่างแล้วพี่น้องเอ้ยเครื่องห่างกว่าเก่าอีกซ้ำเติมตดเหม็นกับอีกโอ้โหนี่ครับสุดยอดจริงเลย เก่าคนละแล้วทีนี้ความห่างก็จะมารวมกันอยู่นี่ทีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตห้างไม่ว่าจะเป็น สวิตช์ปิดเปิดห้างนะครับ นี่ก็คือการสลับแล้ว แค่นั้นนะครับมันไม่มีอะไรมากเพื่อนๆอยากทำก็ทำได้เลยแบบนี้นะครับในกรณีที่ยืมเพื่อนมาขอเพื่อนมา เพราะว่าไม้ลอยแบบนี้อีกไม่นานก็จะหมดสภาพแล้วล่ะนะครับเขาก็จะไม่ใช้กันแล้วนะ นี่ก็จะทำให้เขาหน่อยนะครับเพื่อตัวนี้มันแตกนะนานไปก็จะได้เอาตัวนี้มาใส่ได้นะครับประมาณนั้นนะเก็บไว้เป็นอะไรได้นะครับเป็น แบบนั้นแหละ โลโลโล โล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 ทดสอบเสียงแล้วดังแล้วเด้อโลโลโล มันก็ดังอยู่แล้วแต่ก่อนนี้มันดังอยู่ข้างนี้แล้วทีนี้ก็เอามาใส่ข้างนี้ข้างนี้ก็ใช้ได้ตัวนี้ก็เอาเก็บไว้เป็นอะไรแกงเข้าป่าก็แล้วแต่สวัสดีครับ